แดงนะคะ
สี
นะครับโอเคตัวนี้โอเคนะครับ จับมือแนะนำตัวเองให้เพื่อนรู้จักนะครับชื่ออะไรจากจังหวัดไหนเชิญครับ
อันยอง สุเรียค่ะ
เออค่ะ
จากขอนแก่น
ชลบุรีค่ะ
เสียค่ะ
ชลบุรีค่ะเอ้ยชลบุรีค่ะ
เชียงรายค่ะ
ชื่อ
โอเค ดูที่ พินใบหลังสุดนะครับ
<laughs>
ดูที่พินใบหลังสุดนะครับหลุม1นะครับแก้จาก10เป็น 16C นะครับเขาแก้หรือยังเอ่ยโปรแก้ให้หรือยังนะครับแก้เรียบร้อยนะครับวันนี้ speed green 8.7 นะครับไม่มี P for line นะครับนะไม่มี P for line นะครับแล้วก็ วันที่29กับวันที่30จะมีการถ่ายทอดสดเพราะฉะนั้นจบหลุมปั๊บต้องจดสกอร์จบหลุมปั๊บต้องจดสกอร์พอไปจบ3หลุมหลุม3หลุม6หลุม9 12 15 18จะมีเจ้าหน้าที่เขาไปถ่ายรูปสกอร์ ส่งไลน์ขึ้นมาข้างบนไลน์ถ่ายทอดสดออกทั่วประเทศ นะครับ29 30 2วันเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องฝึกจด นะครับนะไม่ใช่จบ18หลุมแล้วมานั่งจดบนห้อง เขา ที่ถ่ายรูปมาไม่มีสกอร์เขาให้100ก็ต้องรับตาม100ตามนั้น นะครับนะเพราะฉะนั้นจบหลุมต้องจดสกอร์จบหลุมต้องจดสกอร์ทุกครั้ง นะครับนะฮะ เชิญครับวอร์มครับ